นามและอัพยยศัพท์ หน้า สิบสามถึงเก้าสิบ
วจีวิภาคภาคที่สอง นามและอัพยยศัพท์นามศัพท์นามแบ่งเป็นสามคือ นามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งสรรพนามหนึ่ง นามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนาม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 นี้แบ่งออกเป็นสองคือสาธารณนามหนึ่งอาสาธารณนามหนึ่ง นามที่ทั่วไปแก่คนสัตว์ที่อื่นได้เหมือนคำว่ามนุษย์สมมนุษย์ติรชานโนสัตดิลชานนาการังเมืองเป็นต้นเป็นสาธารณนาม นามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นเหมือนคำว่าทีคาโวกุมารชื่อทีคาโวเอราวัณโนช้างชื่อเอราวัณสาวัตถีเมืองชื่อสาวัตถีเป็นต้นเป็นอาสาธารณนาม นามที่แสดงลักษณะของนามนามสำหรับหมายให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้นเป็นคุณนามเหมือนคำว่าปัญญาวามีปัญญาปุริโส บุรุษถือเอาความตามภาษาของเราว่าบุรุษมีปัญญาปุริโส เป็นนามนามปัญญาวาเป็นคุณนาม คุณนามนี้แบ่งเป็นสามชั้นคือปกติหนึ่งวิเศษหนึ่งอาติวิเศษหนึ่ง คุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วเป็นปกติเหมือนคำว่าปัณฑิโต เป็นบัณฑิตปาโปเป็นบาปชื่อปกติ คุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากหรือน้อยกว่าปกติเหมือนคำว่าปัณฑิตตาโรเป็นบัณฑิตกว่าปาปาตาโร เป็นบาปกว่าชื่อวิเศษ วิเศษนั้นใช้ตาระอิยะปัจจัยในตัดทิศต่อปกติบ้างใช้อุปสรรคอาติยิ่งนำหน้าบ้าง คุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากที่สุดหรือน้อยที่สุดเหมือนคำว่าปัณฑิตตาโมเป็นบัณฑิตที่สุดปาปาตะโมเป็นบาปที่สุดชื่ออาติวิเศษ อาติวิเศษใช้ตามนาอิทธปัจจัยในตัดทิศต่อปกติบ้างใช้อุปสรรคและนิบานคืออาติวิยะเกินเปรียบนำหน้าบ้าง สรรพนามเป็นชื่อสำหรับใช้แทนนามนามที่ออกชื่อมาแล้วเพื่อจะไม่ให้ซ้ำซ้ำซักซักซึ่งไม่เพราะหู นามทั้งสามนั้นต้องประกอบด้วยลิงวจนะและวิภัตติ ลิงคือเพศของนามศัพท์นามศัพท์ในบาลีภาษานั้นท่านแบ่งเป็นสามลิงคือปุงลิงเพศชายหนึ่งอิทธิลิงเพศหญิงหนึ่งนาปุงสกลิงมิใช่เพศชายมิใช่เพศหญิงหนึ่ง นามนามเป็นลิงเดียวคือจะเป็นปุงลิงอิทธิลิงหรือนาปุงสกลิงก็อย่างเดียวบ้าง เป็นสองลิงคือศัพท์อันเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นได้ทั้งสองลิง หรือมูลศัพท์อันเดียวเปลี่ยนแต่สระที่สุดให้แปลกันพอเป็นเครื่องหมายให้ต่างลิงกันบ้าง คุณนามและสรรพนามเป็นได้ทั้งสามลิง เกณฑ์การจัดลิงสองอย่างลิงนั้นจะตามสมมุติของภาษาบ้างตามกำเนิดบ้าง ที่จัดตามสมมุตินั้นเหมือนหนึ่งกำเนิดสตรีสมมุติให้เป็นปุงลิงและของที่ไม่มีวิญญาณสมมุติให้เป็นปุงลิงและอิทธิลิงเหมือนคำว่าทาโรเมียสมมุติให้เป็นปุงลิง ปาเทโสประเทศสมมุติให้เป็นปุงลิง ภูมิแผ่นดินสมมุติให้เป็นอิทธิลิง ที่จัดตามกำเนิดนั้นเหมือนปุริโส ชายเป็นปุงลิงอิทธิหญิงเป็นอิทธิลิงเป็นต้น เนื้อมันเนื้อเป็นลิงเดียวปุงลิงอัมมาโลเทวดาอาทิโจพระอาทิตย์อินโทพระอินอีโสคนเป็นใหญ่อุตทิทาเรเอรันโดตัลละหงโอโคห่วงน้ำกันโนหูจันโทพระจันตาโรต้นไม้ปะปะโตภูเขายาโมพระยม อิทธิลิงอัจจรานังอักษรนาภารัศมีอิทธิ ฤทธิ์อีสานงอนไทยโอโรดาวเอสิกาเสราเนียดโอชานโอชากาติสาเอวจามูเสนาตาราดาวปาภารสมียาคุข้าวต้ม นาปุงสกลิงอังคังองอารมานังอารมอีนางนีอีรินางทุงนาอุตกังน้ำเอราลุกังฟากเหลืองโอกังน้ำกำมังกำจากโคนในตาเตลังน้ำมันปันนังใบไม้ยานังยาน น้ำมานามสับเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นสองริงปุงริงนาปุงสกลิงคำแปลอัคโรอัครังอักษรอัคโลอัคลังเรือนโอโตโอโตฤดูทิวสองทิวสังวันมโนมานังใจสังวัจโรสังวัจรังปี นามนามมีมูลศัพท์เป็นอย่างเดียวเปลี่ยนแต่สระที่สุดเป็นสองริงปุงริงอิทธิลิงคำแปลอรหังอรหังอรหันติพระอรหันต์อาชีวโกอาชีวิกานักบวชชายหญิงอุปาสโกอุปาสิกาอุบาสกอุบาสิกากุมารโรกุมารีกุมาริกาเด็กชายหญิงคติโยคติยานีคติยากษัตริย์โคโนคาวีโคโจโรโจรีโจนยาตโกยาติกายาตารุโนตารุณีชายนมหญิงสาวเทโรเทรีพระเทราพระเทรีทาราโกทาริกาเด็กชายเด็กหญิงเทวเทวีพระเจ้าแผ่นดินพระราชเทวีนาโรนารีคนชายหญิงปริภาชโกปริภาชิกานักบวชชายหญิงภิกขุภิกขุณีภิกษุภิกษุณีภาวังโพ ติผู้เจริญมนุษโสมนุสีมนุษย์ชายหญิงยาโข ยาขีนียายาสินียุวายุวตีชายหนุ่มหญิงสาวราชาราชินีพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีสาขาสาขีเพื่อนชายหญิงหัตถีหัตถีนีช่างพลายช่างพลัง คุณนามเป็นสามริงปุงลิงอิทธิลิงนาปุงสกริงคำแปล กัมมการโรกัมมการินีกัมมการังทำการงานคุณนาวาคุณนาวาตีคุณนาวังมีคุณจันโดจันดาจันดังดูรายเฉดโทเฉดทาเฉดทังเจริญที่ส่วนตาโนตานาตานังตานทานทีโรทีราทีรังมันทักโขทักขาทักขันขยันธรรมิโกธรรมิกาธรรมิกังตั้งในธรรมเนโทเนทาเนทางที่พึ่งปาโปปาปาปาปังบาโพคีโพคีนีโพคีมีโพคามาติมามาติมาติมาติมังมีความคิดลาภีราภินีราภิมีลาภสัทโทสัทธาสัทธังมีศรัทธา วจนะคำพูดในบาลีภาษาจะเป็นสองวจนะคือเอกวจนะคำพูดสำหรับออกชื่อของสิ่งเดียวหนึ่งพหุวจนังคำพูดสำหรับออกชื่อของมากกว่าสิ่งเดียวคือตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปหนึ่งวจนะทั้งสองนี้มีเครื่องหมายให้แปลกกันที่ใต้ศัพท์เหมือนคำว่าปุริโสชายคนเดียวเป็นเอกวจนะปุริสาชายหลายคนเป็นพหุวจนะ วิภัตวิภัตคือเครื่องจำแนกนามศัพท์ให้มีรูปต่างๆกันบอกให้ทราบถึงลิงวจนะและอายตนะนิบาตมีสิบสี่ตัวแบ่งเป็นเอกวจนะเจ็ดพหุวจนะเจ็ดดังนี้วิภัตเอกวจนะพหุวจนะ ปัทมะที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สองอังโยตติยาที่สามนาหิจตุถีที่สี่สนังปัญจมีที่ห้าสมาหิชัตถีที่หกสนังสตามีที่เจ็ดสมิงโส ปัทมวิภัตที่ต้นน้ำแบ่งเป็นสองคือเป็นลิงคัตโถหรือกตาที่เป็นตัวประธานอย่างหนึ่งเป็นนาราปนังคำสำหรับร้องเรียกอย่างหนึ่ง อายตานิบาตอายตานิบาตคือคำเชื่อมหรือคำต่อระหว่างศัพท์ใช้เป็นคำแปลประจำหมวดวิภัตทั้งเจ็ดดังนี้วิภัตเอกวจนาพระหุวจนาปัทมะที่หนึ่งอันว่าอันว่าทั้งหลายทุติยาที่สองซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะซึ่งทั้งหลายสู่ทั้งหลายยังทั้งหลายสิ้นทั้งหลายตลอดทั้งหลายกาลทั้งหลายเฉพาะทั้งหลายตติยาที่สามด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งการทางด้วยทั้งหลายโดยทั้งหลายอันทั้งหลายตามทั้งหลายเพราะทั้งหลายมีทั้งหลายด้วยทั้งทั้งหลายข้างทั้งหลายทางทั้งหลายจตุถีที่สี่แก่เพื่อต่อแก่ทั้งหลายเพื่อทั้งหลายต่อทั้งหลายปัญจมีที่ห้าแต่จากกว่าเหตุแต่ทั้งหลายจากทั้งหลายกว่าทั้งหลายเหตุทั้งหลายฉัตถีที่หกแห่งของเมื่อแห่งทั้งหลายของทั้งหลายเมื่อทั้งหลายสัตตมีที่เจ็ดในใกล้ที่ครั้นเมื่อในพร้อมเหนือบนหน้าในทั้งหลายใกล้ทั้งหลายที่ทั้งหลายครั้นเมื่อทั้งหลายในพร้อมทั้งหลายเหนือทั้งหลายบนทั้งหลายหน้าทั้งหลายอาราปนาแน่ดูก่อนข้าแต่แน่ทั้งหลายดูก่อนทั้งหลายข้าแต่ทั้งหลาย นามนามตอนที่หนึ่งสามัญญศัพท์การันสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันแบ่งลงในลิงทั้งสามดังนี้ในปุงริงมีการันห้าคืออาอีอีอูอู ในอิทธิลิงมีการันห้าคืออาอีอีอูอู ในหน้าปุงสกริงมีการันสามคืออาอีโอ โดยย่อมีหกการันคืออาอาอีอีอูอู โดยพิสดารมีสิบสามการันคืออาอีอีอูอูอาอีอีอูอูอาอีโอ นามศัพท์ที่ยังมิได้ประกอบด้วยวิภัตติหรือศัพท์นิบาตเรียกว่าศัพท์ นามศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติแล้วเรียกว่าบท วิธีแจกการันทั้งห้าในปุงลิง อาการันในปุงริงแจกอย่างปุริสบุรุษดังนี้เอกวาจนา ปาหุวาจนาปัทมาที่หนึ่งปุริโสปุริสาทุติยาที่สองปุริสังปุริเสตติยาที่สามปุริเสนาปุริเสหิปุริเสภิจตุถีที่สี่ปุริสัสสะปุริสายาปุริสัทธังปุริสานังปัญจมีที่ห้าปุริสสมาปุริสัมหาปุริสาปุริเสหิปุริเสภิชัตถิที่หกปุริสัสสะปุริสานังสัตตามีที่เจ็ดปุริสสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุ อารปนาปุริสะปุริสา ศัพท์ที่เป็นอาการันเช่นนี้แจกเหมือนปุริสะ อาจริยะอาจารย์คณะหมู่ชนะชนทูตาทูตปาวากาไฟภาวะภพรุกขาต้นไม้สหายเพื่อนกุมารเด็กโจราโจรตุรคมาทาชาทงภลิกะแก้วผลึกมนุสสมนุษย์โลกะโลกหัตถมือขติยกษัตริย์ชนะมหรสพเทนกโมยนรคนภกะนกยางยักขายักวานรริง อีการังในปุงริงแจกอย่างมุนีผู้รู้ดังนี้เอกวาจนาพระหุวาจนาปัทมาที่หนึ่งมุนีมุนโยมุนี ทุติยาที่สองมุนิงมุนโยมุนี ตติยาที่สามมุนีนามุนีหิมุนีพีจตุถีที่สี่มุนิสามุนิโนมุนีนางปัญจมีที่ห้ามุนิสัมมามุนิมหามุนีหิมุนีพีชัตถีที่หกมุนิสามุนิโนมุนีนางสัตมีที่เจ็ดมุนิสมิงมุนิมหิมุนิสุอารปนามุนิมุนิโยมุนี ศัพท์ที่เป็นอิกลันเช่นนี้แจกเหมือนมุนีอัคคีไฟทัปติช่างไม้มณีแก้วมณีสมาธิสมาธิอริฆาศึกนิธิขุมทรัพย์วิธีวิธีอหิงูปฏิเจ้าผัววีหิข้าวเปลือก อีกาลันในปุงลิงแจกอย่างเศรษฐีเศรษฐีดังนี้เอกวจนาพาหุวจนาปัทมาที่หนึ่งเศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐี ทุติยาที่สองเศรษฐิงเศรษฐินางเศรษฐิโนเศรษฐีตติยาที่สามเศรษฐินาเศรษฐีหีเศรษฐีพี จตุถีที่สี่เศรษฐิสะเศรษฐิโนเศรษฐินางปัญจมีที่ห้าเศรษฐิสัมมาเศรษฐิมหาเศรษฐีหีเศรษฐีพี ฉัตถีที่หกเศรษฐิสะเศรษฐิโนเศรษฐินางสัตมีที่เจ็ดเศรษฐิสมิงเศรษฐิมหิเศรษฐีสวงอารปนาเศรษฐิเศรษฐิโนเศรษฐี ศัพท์ที่เป็นอีกลันเช่นนี้แจกเหมือนเศรษฐีการีช้างปานีคนช่างพูดเมธาวีคนมีปัญญาหัตถิช้างตาปาสีคนมีตาบะโพคีคนมีโภคาสิขีนกยุงทันดีคนมีไม้เท้ามันตีคนมีความคิดสุขีคนมีสุข โอการันในปุงลิงแจกอย่างคารุครูดังนี้เอกวจนังพระหูวจนังปัทมาที่หนึ่งคารุคารโวคารุ ทุติยาที่สองคารุงคารโวคารุตติยาที่สามคารุณาคารุหีคารุพีจตุถีที่สี่คารุสะคารุโนคารุนังปัญจมีที่ห้าคารุสัมมาคารุมหาคารุหีคารุพีฉัตถีที่หกคารุสะคารุโนคารุนังสัตมีที่เจ็ดคารุสมิงคาลุมหีคารุโสอารปนะคารุคาระเวคาระโว ศัพท์ที่เป็นอุกลันเช่นนี้แจกเหมือนคารุเกตุธงพันธุพวกพ้องริปุกาศึกเหตุเหชันตุสัตว์เกิดปะปูเสือปะแมวสตุสัตตุปสุสัตว์ของเลี้ยงภิกษุภิกษุเสตุสัพพัน อุกาลังในปุงลิงแจกอย่างวินยูผู้รู้วิเศษดังนี้เอกวจนาพาหุวจนาปัทมาที่หนึ่งวินยูวินยูโนวินยูทุติยาที่สองวินยุงวินยูโนวินยูตติยาที่สามวินยูนาวินยูหีวินยูพีจตุถีที่สี่วินยูสะวินยูโนวินยูนังปัญจมีที่ห้าวินยูสัมมาวินยุมหาวินยูหิวินยูพีฉัตถีที่หกวินยูสะวินยูโนวินยูนังสัตมีที่เจ็ดวินยูสมิงวินยุมหิวินยูโส อารปณะวินยุวินยุโนวินยูศัพท์ที่เป็นอุกลันเช่นนี้แจกเหมือนวินยูอภิภูพระผู้เป็นยิ่งปาระโคผู้ถึงฝั่งสยัมภูพระผู้เป็นเองกตัญญูผู้รู้อุปการะที่คนอื่นทำแล้วเวทโคผู้ถึงเวทจบวิธีแจกการันหาในปุงริง วิธีแจกการันหาในอิทธิริงอาการันในอิทธิลิงแจกอย่างกัญญานางสาวน้อยดังนี้เอกวัจนาปาหุวัจนา ปัทมาที่หนึ่งกัญญากัญญาโยกัญญาทุติยาที่สองกัญญังกัญญาโยกัญญาตติยาที่สามกัญญายากัญญาหีกัญญาพีจตุถีที่สี่กัญญายากัญญานางปัญจมีที่ห้ากัญญายากัญญาหีกัญญาพีชัตถีที่หกกัญญายากัญญานังสัตมีที่เจ็ดกัญญายากัญญายังกัญญาสวนอารปณะกัญเยกัญญาโยกัญญา ศัพท์ที่เป็นอากลันเช่นนี้แจกเหมือนกัญญาอัจฉรานางอับสรอีสางงอนไทยเอสิกาเสราเนียดคาถาตาบองชุริกากิจทาวิกาถุงทาราธาน้ำพาหาแขนลาขาครั้งหานุกาคังอาภารสมีอุกาโคเพิงโอชาโอชาคาติการิมชาปาชาบาทาริกาเด็กหญิงนารา รสมีภาษาภาษาสาราสาลาอิคานิกาหญิงแม่มดอุกาเลนกัจฉารักเรเจตนาเจตนาตาราดาวโทลาชิงชาปัญญาปัญญามาลาระเบียบสีราสีรา